ชมที่ชอบหวาน
มามา
เฮ้ยเราต้องมีการใบ้ไว้ว่าเป็นอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครเนี่ยวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครอ่ะ
อ่าใครใครยังไงเนี่ย
เด็กโค้ดโดนไปหนึ่ง
ไอ้กด
เอาตายแล้วเหรอ
พี่
First Blood
กูรู้ตรงนี้ถังมันมีถังมันมีแค่สามอัน นี่ไงนี่ไงกูบอกแล้วถังมันมีแค่สามอัน
โอ้ยเก็บเรียบเลยเหรอวะ
ตรงนี้ตรงนี้เอายิงมาได้ถังได้ถังได้ ยิงตรงนี้เออ
ตรงไหนวะ
ยิงไปเลยยิงไปเลย
ไอ้คนอีกคนอีกคน
ไม่รู้ไม่รู้
ต้องใบต้องมีการใบต้องมีการใบ
ผมเป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบกินพี่
อ่ะส้มเดียวเลยเนี่ย
นี่ไง เอาไอ้เหี้ยกูกูยิงตัวไหนวะเนี่ยไส้กรอกเหรอ
ทำไมแตงโมเป็นเลือดอ่ะทำไมแตงโมเป็นเลือดอ่ะ
แตงโมเป็นเลือด
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้นี่เหมือนผมหมดหมด ตอนนี้พวกมึงหิวกันใช่ไหมทำไมพวกมึงถึงเป็นกันเลยครับ
เป็นตอร์ปิโด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ทุกคนเราเป็นหน่วยหน่วยนักล่าเราต้องหาทุกอย่าง
เหี้ย
อ่ะซ่อนละ
กูขยับไม่ได้
อ้าว
ลาก่อน
ลาก่อย
ลาก่อนเลย
เฮ้ยกูรู้เว้ยเนกิเนกินี่เนกิอีดอกไอ้สัส
ใครวะอยู่ข้างกันวะใครอยู่ข้างผมวะ
ใครอยู่ข้างวะเนี่ย
คืนนี้ผมล่าพี่เฟิร์สคนแรกแน่นอน
เฮ้ย
กูว่าห้องครัว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยพี่จะใบ พี่จะใบให้พี่จะใบให้เว้ยพี่จะใบให้พี่บอกพี่บอกเลยพี่จะใบให้แบบไม่รู้เลยนะแบบยากมากพี่เป็นส้มเว้ย
ไอ้นี่กูฆ่าตัวตายเหรอวะ
มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่
อะไร
ฮอทดอกเปล่าวะไม่ใช่
กู กูคุณแม่ก็คือก็คืออีดอกนี่แหละ
ทำมาจากไม้อะ ไม้ให้ละ
ไม้ด้วย
ต้องมีอะไรเนียนๆแบบนี้
ไม่โดนไม่โดน
เอาเอนเดอร์ตาย
โอ้โห
กูเนียนกูเนียน
โค้ดทำกับพี่นี่เหรอโค้
เหลือเหลือ
อยู่ไหนวะ
เหลือใครเหลือเกมเมอร์โค้ด เหลือก็
เฮ้ย เนกิหนวกมันชอบอยู่ข้างนอกเว้ยชอบตากลม
เฮ้ยพี่ใบให้อีกทีหนึ่งพี่เปลี่ยนของแล้วพี่เปลี่ยนของแล้ว
โอ้
พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นกลม
ไข่
พี่
หาดทรายขาว
นิดเดียว
โอ้ทะเลแสนงาม
ว่าต้องเป็นถังแน่ๆเลยทะเล
ฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือพาย
เห็นเรือใบดิเฮ้ย
ๆพี่พี่พี่คือพี่คือพี่คือพี่ยังพี่ได้ทีหนึ่งอะไรยากมากตั้งแต่แรกเลยเว้ยพี่คือส้ม ยากมากบอกเลย ยากจริง
พี่คือสปีโดแล้วกัน
แล้วทำไมส้มมันมีอยู่แถวนี้
ไอ้ส้มส้มเหี้ยอยู่ในห้องน้ำ
คือทางทาง
ส้มอะไร
ทางทางทางกลับไปห้องครัวไม่เจอ
ๆไอ้กฎ กฎของเราเว้ยเหลือสามสิบวิเราต้องออกไปวิ่ง
เดี๋ยวกล้วยมันมาอยู่อะไรบนตู้เนี่ย
กูวิ่งไม่ได้นี่ดิ
แต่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 แทงเข้าแทงออกแทงเข้าแทงออกแทงเข้าแทงออก
กูวิ่งได้แล้วว่ะกูวิ่งได้แล้วว่ะ
ไอ้โบ๊ทเป็นส้มจริงว่ะ แม็กมาแล้วอ่ะแม็กมา
การปลอมตัวกูเนี่ยขั้นเซียน
แล้วก็เดินจากไปบายสวัสดีบ๊ายบาย
อยู่นี่ไง
อยู่นี่ไงเขาอยู่นี่ไง
เอ๊อยู่ไหนกันนะ
เอ๊ในนี้มีเปล่าวะ
อย่ามาฆ่ากูโบ๊ทไม่เอาเกลียดมึง
เดี๋ยวพี่ซ่อนซ่อนอยู่ไหนดิพี่เฟิร์สยัง
โกดเดี๋ยวโกดมีอะไรรบ
ได้เฟิร์ส
มีอะไรรบกวนหน่อย
ใครจะเห็นวะ
มีอะไรรบกวนหน่อยพากูไปห้องครัวดิกูหาทางออกไม่เจอ
ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ได้แล้วกูเดินได้แค่เนี้ย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ไปแล้วหนึ่ง
จู่ๆกู
ได้อะ
เอ๊
อะไรวะ
อุ้ยเหี้ย
กูอยู่ไหนล่ะ
โดนเฉย
โดนแล้ว
เขาบอกเขาเขาบอกว่านี่เว้ยเวลาไว้คือของอะไรให้เอาเนี่ยไอ้ที่เหมือนเหมือนไอ้หอกตีทีละทีละรอบทีละอันทีละอันจนเจอเว้ย
มันคืออะไรวะ
วันหลังกูจะไม่เป็นดอกไม้แล้วไอ้เหี้ยเดินไม่ได้
มันคือชั้นแรก
เฮ้ยไอ้เขียนบอกแล้วในกี่ดอกกันแหละ
เขาชื่อเป็นดอกเว้ย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สสามสิบวิเตรียมวิ่งพี่เฟิร์ส
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ใบหน่อยใบหน่อยสามสิบวิ
คือส้มกูใบ้ขนาดนี้แล้วมึงจะไม่รู้อีกเหรอ
ส้มนี่อะไรอะไรส้มชมพูส้มหวาน
จะวิ่งแล้วนะ
วิ่งเลยวิ่งเลยสองหนึ่งวิ่งเลย
ปื๊ดวิ่ง
สวีทแล้วพี่วิ่งวิ่งวิ่ง
ให้เป็นแต่ของเล็กๆกันอ่ะ
โอ้
ย double kill
เหี้ยใครเตะกูกิ้งไปเลยวะใครเตะกูกิ้งไปเลยวะน่ะ
พี่เนเกะพี่คือความหวังเดียวของประชาชนที่วิ่งไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้
เดี๋ยวก็ไปไหน
โคตรเนียน
มันเป็นต้นไม้เว้ย
แม่งวิ่งได้สองบล็อกอะ
โอ้ยชนะว่ะ
โอ้ยชนะเว้ย
เฮียเดินไปไหนไม่ได้กูเดินให้แกเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบที่ที่หมายถึงแบบที่ที่หกล้มตายกูเจอแล้วกูเจอแล้วกล้วยกล้วยกล้วย
สอนโดนคนแรกเลย
แน่แน่ เดี๋ยวก่อนนะ
มันมีกี่ถังวะตรงนี้
มันมีเดี๋ยวกูสังเกตก่อน รูปมีสองอันถูกแล้ว
แป๊บ
ไอ้สัตว์ไม่เปิดตามา
เอ
ไหนวะ
โอ้โหเฮียทุบทีเสียเลือดเลย
อุ้ยเฮียทำไมอะไรระเบิดอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
แม่งลองยัดไม่ตายยิงอัดแม่งเลย
กูมีความกูมีความแค้นกับไอ้กูมีเซนส์กับต้นไม้มากกูยิงแม่งทุกต้นเลย
เนียนมากอ่ะ
อันนี้เขา ไม่ใช่เขาเป็นสิ่งของเครื่องใช้เว้ยคุณไป
แต่เนียนมากก็บอกเลย
สองสาม
นี่อ่ะ อ๋อแม่งเป็นสีวายสัตว์นึกว่าสีเลือด
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโต๊ะเขาต้องมีสองอันวะ พี่เด็กเก้าอี้เนี่ย
เรียบร้อย
อ่ะ
ไหนวะ
ไม่เสียเลือดอ่ะไม่เสียเลือดด้วยตีนี่ตีนี่ไม่เสียเลือดตีเลยตีเลยไม่เสียเลือด
อันไหนอันไหนอันไหน
อ๋อนี่ไง
มันเดินไม่ได้เหรอ เฮียทำไมไม่ตายอ่ะ เฮียเขากระหน่ำยิงอ่ะ
ไอ้ตัวนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวนี้ไม่เสียเลือดวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูรู้แล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูต้องออกมาเช็คข้างนอก
เก้าอี้นี้มีเลือดไหลเก้าอี้มีเลือดไหลวะ
เลือดของเราเอง
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
อุ้ยเฮียทำไมกูฆ่าตัวตายอ่ะ
ยิงไปโดนของพี่
กูน่ะมีลูกกูหมดอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ควายมันก็ไปยิงอยู่ได้ไม่อยู่ข้างนอก
ไอ้นี้ไม่ใช่ไอ้นี้ไม่ใช่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้มันมีต่อมันมีต้นเดียวข้างนอกบ้าน ไปดูถังนี่ไปดูถังถังสีฟ้าข้างข้างบ้านอ่ะ
มีอยู่สามถัง
ถังมันคือปกติอยู่แล้วใช่เหรอ กูวิ่งแล้วกูวิ่งมาจ้าวิ่งแล้ว
มีพิมพ์มาไงล่ะ
เย็ดเค
ไงล่ะไงล่ะ
โอ้โหเนี่ยห้องนี้แม่งน่าสงสัยว่ะ
แม่ง
แปลก
บอกเลยพี่ไม่ได้แดกผมหรอก
เย็ดเคพอพอแม่งอย่างเยอะ
ไม่ได้แดกด้วยสัตว์
ต้นไม้ทำไมต้นไม้ต้นไม้ไม่อยู่ในห้องนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแดกให้ดูเดี๋ยวแดกให้ดู
เอาเลยเอาเลย
มันมีอยู่ชั้นบนด้วยนี่
เด็กกระโปรง
ไปให้นะ
ว่ายหาอะไรนี่ก็บอกเขาอยู่ข้างนอก
อยู่ไหนวะ
ท่าเรือท่าเรือ ท่าเรือ
เดี๋ยวรอสามสิบวิเดี๋ยวว่าย
เนียนจริงเนียนจริง
กูจะถึงตอนนั้นไหมวะ กูโดนก่อน
ไหนวะ
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยตรงนี้ไอ้วิทยุมันหายไปไหนวะ
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
แปดวิ่งวิ่งดีกว่า
อีจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
เนียนเนียน
กูบอกแล้วมันอยู่ข้างนอกไอ้ห่ามันเป็นมันเป็นทรงกลม
ทรงกลมด้วย
เป็นทรงกลม
เออทรง
อะไรทรงกลมวะ
แล้วด่านนี้แม่งแบบโอ้โหของในห้องเยอะสัตว์
เออ นี่ไงกูเจอขวดเบียร์อยู่ข้างเสาเนี่ยหนึ่งอัน
เอาเลย
นี่ไงนี่ไงขวดเบียร์
จัดเลยจัดเลย
อยู่มุมมุมบันไดมุมบันไดทางทางลงมันมาแล้วเนี่ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมาทางซ้ายบ้าน มันอยู่หลังต้นไม้นี่มันอยู่หลังต้นไม้ข้างนอกข้างนอกนี่ข้างนอก นี่นี่อยู่ข้างหลังต้นไม้หลังต้นไม้นี่ไม่ใช่หันมากลับหลังมามันวิ่งเข้าไปไปแล้ว
เอาชิบหาย
เอาปืนไปจากไหนไว้ก๊อต
พี่สกาพี่ไปบอกเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้บอกแค่พูด
โอ้ดูปืนแม่งดิ
ไม่ได้บอกแค่พูด
เฮ้ยเหลือใครเหลือใคร
ป้องครับพี่
ไอ้อยู่ชั้นชั้นบนเว้ยชั้นบนเป็นเคสคอมเป็นเคสเหลี่ยม
เฮ้ยสิบวิยังไม่ออกมาวิ่งอีกเหรอเขาออกวิ่งแล้ว
เขาวิ่ง
วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วมามา
เหลี่ยมอ่ะเหลี่ยม
มันเครื่องในเกียร์
ไหนวะ
โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยตัวอะไรวะเป็นไรเป็นไร
เกียวไงสตาร์ทไม่ได้
ไหนวะ
โอเคได้นี้ก็ได้
เฮ้ยเราเราชนะใช่ไหมเมื่อกี้เราชนะ
ได้
เราชนะใช่ไหมเมื่อกี้
แพ้
พี่เนกิ พี่เป็นพี่ทำไมต้องมาหาผมด้วย จ่าเนียนอยู่หลัง
โอ้ยอย่าชนอย่าชน
ไอ้สัตว์เอ้ยทำไมกูดำ
กราบกราบกราบเป็ดอาบน้ำในคลองตาละกระจงแลมองโพดในคลองมีหอยปูปลา
มาพร้อมพร้อม
ตบมือ
เจ๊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 แปะ
แจ๊ะแจ๊ะ
เปิดมาตัวตาย
เปิดมาใครตายฮัลโหล
เยอะไม่ได้ ขวาเล่นเลย
ตายแล้วไง อะไรวะตายง่ายวะ
easy
อุ้ยตกใจใคร ใครเปิดประตูมา
แม่งมีแต่คนเดินผ่านไปผ่านมาว่ะ เซ็ง สามสิบวิละวิ่งดีกว่า สาม เอ๋
โอ้ยไปแล้วเว้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
จะดาวอ่ะ กูจะอ้วกว่ะ จริง
ๆทำไมพี่
ๆจะอ้วกจริง
พี่เอาไปทิ้งไกลๆดิพี่
พี่
เอาไปทิ้งไกล
พี่บ่นว่าพี่อยากเล่นประพันธ์มากเลย
กูเป็นเบียร์ปั๊บกูจะอ้วกเลยเนี่ย
ทำไม
เดี๋ยวก่อนกูเช็คข้างนอกก่อน อันแน่
ไอ้ของกูไม่มีอะไรไม่มีอะไรตกไว้พี่ไม่เป็นไร
ถังนี้มันไม่มีอยู่นะ
เอาแล้วทุบอะเอาแล้วทุบ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยยิงผิดกล่อง
เรียบร้อย
เฮ้ยกูรู้แล้วสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงกันลงกันลงกันพี่ลงไปขึ้นบนสองเว้ยล่างล่างล่างสองที่เหลือ
ล่างสองบนสอง
อยู่คนนึงอยู่ข้างนอก เออมึงจะหนี
เก้าอี้นี้มีสาม
ไหนเก้าอี้
ที่เหมือนเหมือนมึงเล่นกับข้าวอะไรเนี่ย
สามสี่ห้าหก เออก็ถูกแล้วนี่หว่าหก
โค้ดอยู่นิ่งๆโค้ดตายแล้วเหรอโค้ดนิ่งๆโค้ด โค้ดมึงอย่าดิ้น
เฮ้ยไหนวะ
ตอนนี้
ปากกาอยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อยิงทีนึงคือเลื่อนรถนี่หว่า
ใช่พี่ใช่
ใช่แล้ว
ใครวะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่เอาอย่าวิ่งอยู่นั่นแหละ
กูหาใครไม่เจอเลยตอนนี้
โอ้โหนี่ก็
กูเจอแล้ว
โอ้โหเหมือนเหมือนบั๊กเลยนะ
บาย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 
เฮ้ยทำไมอันนี้มันอยู่อย่างงี้วะ
เนกิอย่าอย่างนั้นดิอย่าอย่างนั้นสิ
พี่คอสเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ต้องการเนี่ย
อะไรวะ
แม่งบอกชัดเจนขนาดนี้
ขยะขยะ
สิ่งที่มนุษย์ไม่ต้องการ
ขยะ
เก่งในเก่งใน
เก่งไหน
เก่งไหนก็มาไอ้สัตว์
ไม่ใส่ก็ห้อยได้
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
อุ้ยเฮียตายเลยสัตว์ กูตีปลาทีเดียวตายเลยเฮีย
อะไร
พี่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  กดเช็คของได้เอ้ยก็ไม่ขยะพี่ตรงนี้ข้างล่างถังขยะล้มข้างล่างถังขยะล้ม
ก็มันล้มอยู่แล้วนี่
ดูให้ดูให้
มันโดนตั้งแต่
มีรอยเลือดด้วย
ใครที่มันไปยิงวะ
เป็นแตก
ใครวะ โอ้วันนั้นผมเดินมาพอดีอะ
อยู่ไหนวะ
เย็นไหลเลย
ข้างนอกนี่มันช่างสวยงามจริงเลยน้ำนี่เป็นน้ำปลานี่เป็นปลา มีอย่างขยายข้างอีก ต้องแฝง
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว หลังเบียร์หลังเบียร์
ไอ้สัตว์กูหนีก่อน
เบียร์ใช่ไหม
หลังเบียร์หลังเบียร์หลังเบียร์คว่ำอ่ะ หลังเบียร์ที่คว่ำอยู่อ่ะนี่ไงใครอยู่ในห้องวะเฟิร์ส
ไหน
นี่หลังเบียร์ตรงนี้ที่มันคว่ำอยู่หลังบาร์นั่นแหละ
ไม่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 มันเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้อง
ไม่มีใครอยู่ในห้อง
ไหนวะ
โอ้โหมึงหัวเราะสะใจมาก
วิ่งออกมา
วิ่งวิ่งขวด
วิ่งออกมาสังคมให้อภัยแล้ว
ก่อนวิ่งเร็วก่อน
ไหน
วิ่งแล้วเนี่ยเนี่ยเขาวิ่งอยู่แล้วเนี่ย เขาวิ่งอยู่เนี่ย
หาไม่เจอเลย
ไหนวะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
แบบคือพี่เขาเป็นคนที่รักความอบอุ่นมากพี่บอกเลย
นี่ไงนี่ไงขวดเบียร์ขวดเบียร์ขวดเบียร์อยู่ข้างโซฟานี่โซฟาเดียวโซฟาเดียวนี่ไง
ไอ้บ้าเอ้ย
เสียดาย
เฮียกูจะอ้วกจริงจัง
ชนะโอเค จบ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 
รับไม่ได้
โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับช่อง
ครับผม
ที่อยู่ใต้ description นะครับก็ฝากคลิปนะครับฝากช่องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะ
ครับ
ครับผมก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผม กดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.